กระแสแรงมาก ๆ กับงานใหญ่แห่งปี ที่สุดของที่สุด กับงานฉลองครบรอบวันเกิดของชูชัย ชัยฤทธิเลิศ เจ้าแม่เพชรหมื่นล้าน เจ้าของร้านเพชรสุดหรู เจมพีซบายชูชัย ชั้น M ห้างดิเอ็มโพเรียม และเป็นผู้บริหารโรงแรมดัง ชูชัยบุรีศรีอัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ปีนี้มาในธีม Diamond Night Pool Party เพิ่งจัดจบไปที่คฤหาสน์หรูหลายร้อยล้าน แถวเลียบด่วนรามอินทรากรุงเทพ
ก็อย่างที่บอกกันเนาะปกติแล้วพี่จะจัดวันผู้ให้กำเนิดนะ เป็นวันที่พี่รักแม่พี่ที่สุด แล้วก็แม่พี่เจ็บปวดที่สุด เป็นงานบุญตลอดเลยเนาะให้เด็กพิการนู่นนี่นั่นตลอดเวลา ส่วนเรื่องปาร์ตี้นี่แทบไม่ได้ทำเลย เพิ่งจะมีเที่ยวนี้เพราะบ้านครบ 20 ปี พอดีครบ 20 ปีแล้วก็แต่งบ้านใหม่ แล้วมันเหมือนกับเราตอนนี้มีอยู่ในโลกออนไลน์โลกโซเชียลเลยอยาก thank you น้องๆที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เลยจัดงานนี้ขึ้นมาในวันเกิดของในเดือนเกิดของพี่ แล้วก็รู้สึกปลื้มใจมากเลย ตอนแรกคิดว่าคงมาประมาณ100 ล้าน follower เนาะตอนนี้ทะลุ 200 ล้านแล้ว ข้อสำคัญเนี่ยรักน้องสื่อมากดูสิมาขนาดนี้พี่ดีใจมากไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนเป็น FC พี่แล้วก็ให้พี่มีตัวตนอยู่ในตรงนี้เนาะพี่ขอบใจมากๆเลย ก็เรียกว่าทำทั้งทีอ่ะชูชัยชอบทำอะไรแล้ว เราไม่ได้จัดบ่อยเนาะแต่ทำทั้งทีต้องทำให้ดีที่สุด แต่ถ้ามีสิ่งใดขาดตกบกพร่องหรือน้องนักข่าวไม่ happy อย่าโกรธพี่นะพี่ขอกราบอภัยตรงนี้เลย เพราะพี่มันงานยากมาก เชิญอินฟลูเอนเซอร์ไหนที่จอดรถนู่นนี่นั่นมันยากเหลือเกิน แต่ใช้เวลาเตรียมงานเดือนเดียว ใช่ใช่น้องเจนนี่ใส่เนาะน้องตรงๆประมาณ500แล้วก็มีน้องไนกี้อีก500แต่รวมหมดประมาณ5,000เดี๋ยวน้องดูอลังการมากโอ้ยแจกเต็มที่เลยไม่ว่า SLC เนี่ยให้มา303,000รางวัล แล้วก็มี gift set เซรั่มเนาะให้กับอินฟลูเอนเซอร์ทุกคน แล้วก็มีโกแก่เนี่ยให้มาล้านหนึ่งเขาบอกคุณชัยเอาไปเลย จริงๆ พี่บอกอุ้ยมันเยอะไปป่ะบอกเธอไปทำบุญ แล้วก็มียูเนียนฟู้ดเช่นเดียวกัน แล้วก็มีโกแฮนะ ก็มาแล้วก็ให้ gift set ด้วย แล้วก็มีของหมอกี้แซกเกล่าเป็นตัวใหม่เนาะซึ่งเธอเป็นMiss Tourism ก็เดี๋ยวจะมาเดินแบบด้วยนะครับ แล้วก็มีผู้ตายแล้วอ๋อซิม 789 อีก 1 ล้านบาท แจกให้อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหมดนี่มี 7 สปอนเซอร์นะครับหากพูดขาดตกบกพร่องอะไรไปบางทีมันจำไม่ได้เนาะเดี๋ยวเราดูแล้วกันตอนพิธีกรพูดจะมีพูดครบหมดเลยนะครับ
ครับก็จริงๆผมได้บอกคุณชูชัยไปแล้วแหละครับก็แต่วันนี้ก็เป็นทางการก็ Happy Birthday พี่ชูชัยด้วยคือต้องบอกว่าเขาตั้งใจมากๆอะผมมาในวันที่ผมมาลองเครื่องเพชรอะครับ
อืม
ผมเห็นเขา อยู่ทำทุกอย่างด้วยตัวเขาเองอะครับเขาเล่า story ของงานให้ผมฟังเงี้ยเขาแบบว่าเขาพยายามแบบว่าทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามจัด blocking ออกมาให้มัน perfect ที่สุด ก็อยากให้งานนี้มันออกมาอย่างที่แบบ perfect จริงๆก็ผมเชื่อว่าวันนี้มันจะดีมากแน่ๆ
คือคนเราเวลาจัดงานเนี่ยถ้ามันเป็นอะไรที่ธรรมดา มันก็จะธรรมดาเนาะตัวพี่เองจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จกับความที่เป็น incredible เพราะงั้นเวลาพี่จะจัดงานครั้งใดส่วนใหญ่จะจัดแล้วมันจะแตกต่างจากเขา
อืม
เพื่อให้ธีมงานนี่เขาเรียกอะไรอ่ะ ยิงกระสุนนัดเดียวได้10ตัวเลย ไม่งั้นเสียงบ PR เยอะมากแล้วต้องขอบคุณน้องทุกคนเลย ส่งข่าวส่งอะไรพี่เยอะมาก น่ารักทุกคนเลย เดี๋ยวอ๋ออันนี้โดยตรงเลย เดี๋ยวดูแล้วกันว่าพี่ทำเพราะพี่ทำเอาไปว่าทำเกือบทุกวันน่ะ เดี๋ยวทางโรงพยาบาลสงฆ์เดี๋ยวตรงนู้นตรงนี้เด็กปัญญาอ่อนต่างจังหวัดเขาขอมาพี่ก็ช่วย แต่ก็มีบางครั้งที่เราลงโซเชียลแล้วมีคนขอแบบ ขอควายตัวหนึ่งขออะไรตัวหนึ่งแล้วบอกน้องอย่าขอแบบนี้เพราะว่าควายตัวหนึ่งที่เธอนะคือเธอคนเดียว แล้วฉันก็ไม่รู้ด้วยเธอเป็นใคร แต่เงินที่ซื้อควายนั่นสามารถเลี้ยงเด็กตั้ง200-300ชีวิตนะ ที่ต้องเอาเงินนั่นไปให้เด็กก่อน ส่วนเธอมีมือถือเนี่ยเธอเอามือถือนี่ยังใช้ประโยชน์ได้แสดงว่าเธอยังมีสมองยังมีอะไรได้อยู่ อย่ามาขอแบบนี้ไม่ใช่ พี่จะให้บุญด้วยที่พี่ให้เอง ไม่ใช่ request มาแบบนี้ พี่ต้องเน้นเด็ก เน้นผู้ใหญ่ คนแก่คนเฒ่าที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แล้วก็พุทธศาสนากับอุปกรณ์การแพทย์4อย่างนี้ในชีวิตที่ต้องทำไม่มีอ่ะน้องๆมาคือของขวัญแล้วเนี่ย น้องๆมาเนี่ยก็ของขวัญแล้วเนาะแบบดีใจมากแล้วก็น้องอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็มีตงตงมาเป็นของขวัญมีไนกี้เป็นของขวัญมีเจนนี่มาเป็นของขวัญแค่นี้พี่ก็ปลื้มใจจะแย่หรือแล้ว
โอ้ขอบคุณครับ
แล้วก็ข้อสำคัญสปอนเซอร์ทุกคนคือของขวัญพี่หมดเลย พี่รักมาก เพราะว่าเราไม่คิดว่าจะมีคนรักเราขนาดนี้เนาะแค่พูดปุ๊บเขาให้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 หมดเลยอ๋อแล้วมี SLC เนาะที่ทำหน้าให้พี่สวยค่ะ ตอนนี้มันแบบมันหายจริง ๆ มันเดือนกว่าแล้วเนาะ จริง ๆ มันเดือนกว่าแล้วไอ้ที่ว่าเพชรหายเนี่ย มันเสียใจตอนนั้นมันก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะแต่เราต้องดึงสติมา เพราะถ้าหายแล้วเราผูกใจเจ็บผูกใจเสียดายสมมติว่าเราผูกใจเจ็บเนี่ยเขาบอกว่า If you angry one minute you lost your happiness 60 seconds เหมือนกันเลย ถ้าคุณเสียดาย1นาที คุณจะไม่มีความสุขไป60นาที แต่พี่ก็เสียเวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะ ช่างมัน ช่างมัน มันไม่มีจริง มันไม่มีอยู่จริง เดี๋ยวฉันหาเงินใหม่ได้ จบ3ต่อ0น้ำร้อยหมดเลย
ไม่แน่ครับผมว่าอยู่ในบ้านเนี่ยเดินไปเดินมาเดี๋ยวก็คงจะเห็นกันครับ <laughs>
ไม่มีมันหล่นตรงนั้น เรารู้ซีนอ่ะเราสนุกไง เพราะเราถ่ายคอนเทนต์เนาะเราก็ต้องทำให้มันถึงอ่ะ บอกตรงนะที่พี่ ทำอะไรบางอย่างนี่ไม่ใช่ตัวตนพี่ แต่พี่ต้องทำให้ถึงพี่เป็นคนแบบนี้ เหมือนเราเป็นนักแสดง ถ้าเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต้องเล่นได้ทุกบท พี่ถึงทำแบบนั้นตัวจริงพี่เป็นคนเรียบร้อยแม่ แต่เราต้องการให้คนดูแล้ว happy มีความสุข เลยหายไปเลย30 ล้าน
แต่ ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ใหญ่ไปแต่ก็ถือว่าได้โชคใหญ่กลับมา
ก็คิดพอเราคิดงี้ ดีกว่าเราสุขภาพไม่ดีเนาะบางคนนี่คืออาจจะต้องนอนติดเตียง แต่พี่ไม่ใช่ ช่างมันเช็คแข็งแรงมาก มีคนบอกพี่แข็งแรงมาก
เราไปหาแล้วนะครับ
เอาถ้าใครเจอเนาะแจ้งมาหน่อยเดี๋ยวมีรางวัล
อืม
แต่ฉันกลัวปูน้อยหนีบมือ หอยมันงอไปแล้วมันหายไปเลยอ่ะ
<laughs>
เรากลัวตรงนี้มากกว่า
ถ้ามีคนเจอแล้วไม่คืนทำไงคะ
ก็ช่วยไม่ได้เขาจะบอกเราเหรอถ้าคนดีก็มาคืนเนาะแต่ถ้าคนเขาโลภเขาคงไม่คืนแต่มีคนเขียนเยอะเดี๋ยวจะรีบไปงมเลยจะได้ตั้งตัวได้
เออ
<laughs> คงหายแล้วล่ะ คงหายแล้วล่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเลยครับ